คะ
ครับ
ทำไมมิจฉาชีพชอบเจาะระบบแอนดรอยด์คะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือนะครับ Android เนี่ยนะ คือระบบบริการเขาเนี่ยอนุญาตให้เราติดตั้งแอปจากนอกPlay Store ได้นะครับ เพราะว่าไอตัวติดตั้งนอกแอป Play Store ได้เนี่ย พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันก็จะมาหลอกให้เราเนี่ย หลอกเจ้าของเครื่องนะครับ ไปติดตั้งนะครับ เจ้าของเครื่องไม่รู้อะไรก็กดติดตั้งไป พอติดตั้งเสร็จปุ๊บมิจฉาชีพเข้ารีโมทโทรศัพท์มือถือเราเลย เราทำอะไรไม่ได้เลยค้างเลยนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิธีถ้าเรารู้ว่าโดนแล้วนะผมมีคลิปทำลงแล้วไปดูได้เลยนะครับ ส่วนระบบบริการของ iOS หรือ iPhone ผมบอกเลยครับปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่า ของ iPhone เนี่ยมันจะไม่ยอมให้เราติดตั้งแอปนะครับ นอก App Store ได้เลยนะครับ คือยกเว้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเคยได้ยินไหม การ jailbreak อันนั้นคือเจ้าของยอมรับที่จะไปแฮ็กเครื่องตัวเอง อันนั้นอาจจะโดนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ iPhone นี่ไม่ค่อยมีคน jailbreak ได้แล้ว ไม่มีแล้วทำแทบไม่เห็นเลยนะครับ ถ้า ใครใช้ iPhone ก็อุ่นใจได้เราจะไม่ได้โดนหลอกให้เราไปติดตั้งแอปอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย iPhone มันจะไม่เขาเรียกว่าสกรีนมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีทางที่จะไปติดตั้งนอก App Store ได้ แต่ถ้า Android ติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งเป็น นอก Play Store ได้นะครับ ต้องระวังนะครับ อย่าไปเชื่อใคร อย่าไปติดตั้งให้ใครนะครับ